สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เขาคิดไม่ถึงว่าคุณจะทำแบบนี้ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้ว ขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร7ตัว ตัวอักษร7ตัวนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ ตัว M ตัว O ตัว X นะคะ K C D Q มันเหมือนมีความรู้สึกเหมือน อะไรที่ผิดคาด เกินคาด มีเรื่องคำมั่นสัญญา Queen of Cups นะคะ เราขออีกสักใบหนึ่ง โห Knight of Cups แล้วก็ King of Cups แสดงว่าคุณเป็นคนที่ โดยปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ย พื้นฐานค่อนข้างใจดีใจเย็นกับคนอื่นนะคะ ไม่ค่อยถือโทษโกรธเคืองใครนะ ไม่ค่อยคิดร้ายกับใคร ไม่ค่อยอยากมีปัญหาอะไรกับใครเลยอะเหมือนมีความสุขดีที่ อยู่แบบนี้นะคะ ไม่ได้มีเรื่องอะไรให้น่ากังวลใจ เรารู้สึกว่าบางทีบางครั้งอะ คุณสามารถใช้ความใจดีเป็นเกมของคุณได้ด้วยนะ มันไม่ใช่เกมที่แบบ วางแผนเพื่อทำลายใครนะคะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะคล้ายๆกับการตอบโต้ใครสักคนด้วยไหวพริบ ด้วยปัญญา แต่มีพื้นฐานของความเมตตาอยู่ในนั้นนะคะ เช่นถ้าสมมุติว่ามีใครมา ทำให้คุณไม่สบายใจเนาะ มาทำให้คุณวุ่นวายใจ คนอื่นเขาอาจจะโต้ตอบด้วยคำพูด คนอื่นเขาจะโต้ตอบด้วย เกมใช่ไหม หรือบางคนก็อาจจะหัวร้อนใส่นะคะ แรงมาแรงกลับไม่โกงอะไรทำนองเนี้ย แต่ในเคสคุณอะ ความน่าตกใจคือบางทีบางครั้งอะ วิธีการที่คุณจะสอนคนอะคุณไม่ได้ทำอะไรต่างไปจากเดิมนะแต่มันจะเป็นอะไรที่ มันเป็นการฟาดแบบนิ่มๆอะมันทำให้เขาเจ็บแบบ โดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดอะไรที่มันรุนแรงเลยอะ คุณไม่เลือกที่จะ ประจันหน้า คือสบตานะไม่ได้ว่าหนีหายไปไหนนะแต่ประจันหรือว่าเผชิญหน้าในที่นี้คือ ไม่ใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบนะคะแต่จะใช้ความนิ่งจะใช้ความจริงๆมันคล้ายๆออกแนวใช้จิตวิทยาเหมือนกันนะ ออกแนวเหมือนว่า ฉันรอได้อะ <laughs> ฉันรอได้ว่าเธอจะกลับตัวไหม ฉันเห็นด้วยนะว่าสิ่งที่เธอทำคือเรื่องอะไร ฉันรู้ว่าเธอทำอะไรอยู่นะคะคือเหมือน เป็นคนที่ค่อนข้างให้โอกาสคนนะ ถ้าเมื่อไหร่เริ่มรู้ตัวว่ามันมีอะไรที่แบบกลิ่นตุๆแล้วเริ่มมีเรื่องที่แบบไม่ดีแล้วคุณจะเฉยนิ่งได้แบบว่า จริงๆถ้าเป็นคนที่เขาผ่านประสบการณ์มาเยอะ การที่นิ่งอ่ะบางทีบางครั้งมันเป็นเรื่องน่าขนลุกมากเลยนะ <laughs> เพราะว่านิ่งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนะคะ แล้วก็พอคุณ ทำเหมือนแบบไม่ตุกติกอะดูแนบเนียนมากกลมกลืนมากทั้งๆที่ ลึกๆข้างในรู้แล้วนะคะจับได้แล้วนะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอะ แต่ด้วยความที่ไม่กระโตกกระตากเนาะคุณก็จะได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้ในความหมายก็คือสมมุติว่าถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องใช้หลักฐานอะไรบางอย่างเพื่อยืนยันหรือว่าเพื่อ สนับสนุนหรือว่าหาข้อพิสูจน์หรืออะไรก็ตามอะทำนองเนี้ย เวลาคุณปล่อยให้เวลามันเนิ่นนานผ่านไปอะคนที่มันได้ใจคนที่มันเคยทำร้ายคุณอยู่เรื่อยๆอะ มันก็จะเผลอไม่ใช่เผลอหรอกคือเขาก็ทำไงเพราะเขาคิดว่าคุณยังไม่รู้เนาะก็ทำทำทำต่อไปเรื่อยๆยิ่งคุณใจดีก็ยิ่งจะ บางคนก็ติดละโมบโลภมากใช่ไหมก็จะทำหนักข้อขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆข้อดีก็คือมันจะทำให้คุณทำใจได้ค่อนข้างง่าย ในความหมายก็คือเทให้หมดหน้าตักขนาดนี้ให้โอกาสขนาดนี้ยังไม่ซื่อตรงยังไม่ซื่อสัตย์ยังใจร้ายยังทำตัว toxic อ่ะ มันก็ชัดยิ่งกว่าชัดแล้วเนาะ มันก็สมควรถึงแก่เวลาที่จะต้องจัดการคนเหล่านั้นนะให้อยู่ในที่ทางของเขาที่เหมาะสมนะคะโดยที่ไม่ต้องไปหาเรื่องอะไรเขาไม่ต้องว่าร้ายกันคือบางทีบางครั้งเราเจอคนไม่ดีอะเราไม่จำเป็นต้องโวยวายใส่กัน เราไม่จำเป็นต้องหาเรื่องหรือว่าทะเลาะกันแรงๆหรือว่าแบบ เอาให้ถึงพริกถึงขิงกันไปเลยในขนาดนี้เนาะ บางทีบางครั้งมันอาจจะได้แค่ความสะใจแต่ในระยะยาวอาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับใครเลยก็ได้ เราคิดว่า คุณก็เลือกรักษาความสบายใจของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แม้กระทั่งรู้ว่าตัวเองกำลังถูกทำร้ายอยู่ และกำลัง เหมือนแบบ ดูว่าจังหวะคนลักษณะเนี้ย จะให้โอกาสไหม จะบอกไหม จะเตือนไหม หรือว่าจะนิ่งเฉยหรือจะตัดขาดนะคะ คุณก็ใช้ สติปัญญาของคุณนั่นแหละ พิจารณาดูเนาะ คือแบบคุณต้องแน่ใจจริงๆนะ ถ้าคุณจะตัดใครให้ขาดสักคนอะต้องแน่ใจจริงๆ จะไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าอ๋อ ฉันรู้สึกไม่ดีกับคนนี้เลยไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนค่อนข้างจะ มีความรอบคอบอยู่พอสมควรนะคะ เราก็ใช้เวลากับคน กับปัญหาค่อนข้างเยอะไม่ด่วนตัดสินใจนะคะ ไม่วู่วามเนาะ ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ ไหนๆก็จะตัดอยู่แล้วเนาะ ดูให้มันจบไปเลยว่าเขาจะ นี่ไง ส่องดูจริงๆด้วย ส่องเงียบ Page of Pentacles นะคะ เป็นคนส่องเงียบจริงๆนะ ส่องได้แบบ <laughs> ฉันจะคอยดูเธอสิ เธอจะร้ายกับฉันได้ยาวนานแค่ไหน เธอจะร้ายกับฉันจริงๆใช่ไหม จะมาเกมนี้ใช่ไหม ตั้งใจจะเป็นคนแบบนี้ใช่ไหม มองนะคะ แต่มองก็คือเพื่อที่ตัวเองจะได้ตัดสินใจถูกนั่นแหละ มองก็ไม่ใช่ว่า อยากจับผิดจับโทษหรอก แล้วจะบอกว่าหลายครั้งนะ ไม่ใช่ว่า คุณรู้ว่าเขาทำร้ายนะ หลายๆครั้งอ่ะไม่ได้รู้หรอก เหมือนมีอะไรดลจิตดลใจอ่ะ ไปเห็นเอง ไปเจอเอง มีใครมาบอก หรือว่าเขาคนนั้นนะโป๊ะแตกเองนะคะ ทำให้คุณรู้ว่าความจริงที่เกิดขึ้นคืออะไร หรือว่าอะไรเป็นความจริงกันแน่ โดยที่ ไม่ต้องใช้ความพยายามอันใดเลยนะคะ เราว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ เวลาที่เรารักษาพลังงานดีๆไว้กับตัวค่ะ คนที่ถ้าหมุนเวียนเปลี่ยนมาเจอกันเนี่ย แล้วพลังงานของเขาต่ำกว่า ในท้ายที่สุดอ่ะ มันจะเหมือนเฉียดกันอ่ะ เฉียดมาเจอกันแล้วหลุดออกไปเองเนาะ มันจะไม่ดึง energy หรือพลังงานของคุณต่ำลงไปด้วยนะคะ บางคนก็เหมือนจะมีคนมาบอกเลยเนาะ เหมือนคุณมีทีม support อะ อาจจะเป็น มีคนคาบข่าวมาบอก เป็นเพื่อน เป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า มันเหมือนมีอะไรสักอย่างอะ คือยังไงคุณก็จะต้องได้รู้อะ ถ้ามีคนจะมาทำอะไรไม่ดีนะ หรือมีเจตนาไม่ดีกับคุณนะ น้อยมากที่จะแบบว่า ปิดเงียบสนิทได้แบบนานอะ ไม่นานนักก็จะต้องเห็นตัวตนที่แท้จริงของอีกฝั่งหนึ่งค่ะ Five of Cups เอ็นดูคุณเนาะ รู้เนาะ บางทีมันรู้ทั้งรู้ว่า ไม่ใช่ว่ารู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกนะ ไม่ได้เต็มใจแต่เหมือนกับว่า เหมือนพยายามมองให้เกิดอะไรบางอย่างกับชีวิตอะ จะเป็นการที่ มองสิ่งนี้ให้เป็นปัญหาก็ได้เนาะ มองว่าปัญหามันผ่านเข้ามาแล้วคุณจะขัดเกลาจิตใจของคุณยังไงดี เวลาที่แบบ อุตส่าห์ว่าคนนี้ไว้ใจแล้วเชียว แล้วเขาไม่เป็นอย่างที่คิด หรือว่า อุตส่าห์มีใจให้กับใครคนนี้แล้วเชียวนะ อุตส่าห์รู้สึกดีกับเขาแล้วนะ แต่เขาไม่ใช่อย่างที่เราคิดอะ แต่มองไปมองมา ก็ดีเหมือนกันเนาะ รู้ภายใน3เดือนก็ดีกว่ารู้ช้ากว่านี้ รู้ภายใน3ปีก็ดีกว่า10ปี คือ รู้ตอนไหนก็ดีทั้งนั้นแหละ ในความรู้สึกของคุณเนาะ มันอาจจะ มองไปถ้าบางคนเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเสียดายเวลา แต่เรารู้สึกว่าคุณเต็มที่กับทุกคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วนะ คือมันไม่มีอะไรน่าเสียดายเลยอะ มองไปมองมาก็อาจจะ ต้องทำใจแล้วก็ขอบคุณคนเหล่านั้นด้วยซ้ำที่แบบเข้ามาเป็นบทเรียนให้กับคุณเนาะ เข้ามาสอนให้เห็นว่านี่นะ นิสัยของคนเนี่ยมัน ออกได้หลายเฉดหลายสีหลายช่วงเวลานะคะ เราก็ต้องศึกษากันไป มันก็เป็นแบบนี้แหละ ความทุกข์มันก็เกิดขึ้นแบบนี้แหละ แต่ใจของคุณอะ คุณจะจัดการกับใจของคุณยังไงต่างหากนะคะ น่าประหลาดตรงที่ว่า ใน ที่พี่ไพ่บอกเราเนี่ย ไม่มีสิ่งใดเลยที่แสดงว่าคุณเหมือนแบบโหยหาคนคนนั้นนะ คือเหมือน เคยมีอิทธิพลกับใจของคุณก็จริงอะแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งอะคุณรู้ว่า เขาไม่ใช่อะคุณสามารถตัดคนเหล่านี้ได้นะคะ อะไรอาวรณ์ไหมก็คงจะมีบ้างแต่ไม่เสียดายเพราะรู้สึกว่าทำเต็มที่แล้วคือให้ขนาดนี้ดีขนาดนี้ยังไม่อยู่ยังอยู่ไม่ได้ แสดงว่า อาจจะบุญของคุณและเขาไม่สมพงกันไหมนะคะหรือว่า มันก็อาจจะแค่ไม่แมทช์กันหรือเปล่านะคะ ส่วนใน เรื่องที่เขาทำร้ายเนาะ ตอนนี้รู้ตัวแล้วมันก็หยุดแล้วเนาะ ก็ ไม่มีอะไร น่าพัวพันกับความผิดที่เขาเคยทำอะคือมันยิ่งพัวพันอะมันเหมือนมันจะยิ่งต่อเวรต่อกรรมไม่สิ้นสุด เรารู้สึกว่าคุณก็ระมัดระวังเรื่องนี้อยู่เจอคนแย่ๆในชีวิตอะครั้งเดียวก็เหนื่อยใจแล้วนะฉะนั้นอย่าเวียนว่ายตายเกิดเจอแล้วเจออีกเลยเสียจะดีกว่านะคะ ให้เจอกันครั้งเดียวครั้งนี้แล้วก็จบเนาะถ้าเคยทำไม่ดีกับเขาก็ขออโหสิกรรมนะคะแล้วก็ ถ้า เขายังไม่ให้อภัยก็ไม่เป็นไรฝั่งคุณให้ก่อน มันจะได้สั้นนะคะ ถ้ามันยังต้องวนเวียนมาเจอกันอีก เราก็หมั่นทำบุญเพิ่มไป โดยหวังว่าวันหนึ่งถ้ามันมีสิ่งใดหมุนเวียนกลับมาเจอ กรรมหรือ การกระทำใดๆที่จะเกิดขึ้นเผื่อมันจะเบาบางลงนะคะ เรารู้สึกว่าคุณหวังแค่นี้นะ ฉะนั้นเนี่ย เรารู้สึกว่าคุณไม่ได้อาฆาตมาตร้ายใครเลยนะ ไม่ว่าเขาจะทำสิ่งใดก็ตาม มันมีความเจ็บเกิดขึ้นจริงๆ แต่ความเจ็บเนี้ยไม่จำเป็นต้องส่งต่อ อีกเลยอะคือเจ็บครั้งเดียวก็พอแล้ว แล้วถ้าคุณเป็นฝ่ายเจ็บจะดีมาก เพราะว่าคุณเป็นฝ่ายเจ็บอะคุณยังให้อภัยได้นะ แต่ถ้าฝั่งนู้นเจ็บอะเขาให้อภัยหรือเปล่าไม่รู้เลยนะคะ กลับมาที่เดิมของเราเช่นเคยนะคะ จบที่เราเบาที่สุดเหมือนเดิม มองไปมองมาเหมือนคุณเริ่มจะปลงๆนะว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนี้นะเนาะ มีทุกข์มีสุขปะปนกันไปเจอคนดีมั่งไม่ดีมั่งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะไม่เสียกำลังใจเนาะ เราจะไม่แปรเปลี่ยนความดีของเราเพียงเพราะความเลวของใครบางคนนะคะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย